โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับเราก็มาพบกันในเกม Axie Infinity นะครับ เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการ breeding ตัวละครนะครับ การผสมพันธุ์ตัว Axie นะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ก็คือตัว Axie ที่เราเล่นกันเนี่ยหนึ่งทีมเนี่ยจะต้องมี 3 ตัวถูกไหมครับ แต่ว่าตัวละครพวกนี้มันจะไม่ได้มาจากทางเกมหรือการเปิดกล่องสุ่มนะครับ แต่เกิดจากการผสมพันธุ์กันของตัว Axie 2 ตัวออกมาเป็นตัวลูกได้ พ่อแม่ 1 คู่เนี่ยสามารถ breed ตัวลูกเนี่ยออกมาได้สูงสุดคือ 7 ตัวด้วยกันเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมได้ทำการ ซื้อตัว Axie มา อีก 6 ตัวนะครับ พอดีมีจะทำเป็น scholarship ให้ทางน้อง ที่รู้จักเล่นนะครับ ก็เลยไปซื้อมาอีก 6 ตัว ก็เลยจะมาทำการ breeding ตัวละครเอาไว้ให้เพื่อนๆดูกัน เพราะว่า จากที่การคำนวณเนี่ยนะครับ คือต้นทุนการ breed เนี่ย ถ้าเราเลือกตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ดี เราจะสามารถ breed ลูกออกมาแล้วก็ขายต่อหรือว่าทำการผสมพันธุ์ตัวลูกต่อได้ ก็เกิดเป็นรายได้ในการสร้างรายได้อีกทางหนึ่งของตัวเกม Axie Infinity นะครับ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันที่ตัว Marketplace ของ Axie กันก่อนนะครับ โอเค แล้วเราก็อยู่กันที่ Marketplace ของตัว Axie Infinity แล้วนะครับ ในขั้นแรกเลยเนี่ย คือก่อนที่เราจะทำการ breed เนี่ย คือเราก็ต้องเลือกซื้อตัว Axie เนี่ยมาก่อนถูกไหมครับ ดังนั้นตอนที่เราจะเลือกเนี่ย เราก็ต้องเลือกตัว Axie เนี่ยให้มีโครงสร้างยีนเนี่ย ที่เหมาะสมกับการ breed วิธีการดูเนี่ยครับ ก็จะง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ มันจะมีเวลาเราชี้มาเนี่ยก็คือถ้าอย่างของผมเนี่ย คือเวลาชี้ไปตรงใต้ตัวละครตรงนี้มันจะขึ้นข้อมูลมาให้นะครับ ว่าตัวโครงสร้างยีนของตัว Axie แต่ละตัวเนี่ยมันเป็นยังไง ก็คือของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะยังไม่เห็น ดังนั้นก่อนที่จะทำให้ขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ เพื่อนๆต้องไปติดตั้งตัวโปรแกรมFreak's Axie Extension นะครับ ซึ่งเป็นตัว Chrome Extension เอาไว้ก่อนนะครับ พอติดตั้งเสร็จเนี่ย ตัวข้างล่างตรงเนี้ยใต้ชื่อ Axie อ่ะ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ให้ เพื่อนๆก็จะสามารถชี้เข้าไปดูได้ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดดูทีละตัวทีละตัว รวมทั้งเห็นตัวยีนขั้นที่1 ขั้นที่2 ขั้นที่3 ตรงย่อยๆลงไปด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว ในการเลือกซื้อตัวมา breed เนี่ย เพื่อความคุ้มค่าที่สุดเนี่ยนะครับ คือตามประกาศล่าสุดของตัว Axie เนี่ย ก็คือในการ breed เนี่ยมันจะต้องใช้ตัวเหรียญ slp ด้วย ก็คือถ้า Axie เนี่ยยังไม่เคย breed เลยมาเป็นแบบ ยังซิงอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะใช้ Axie ในการ breed เนี่ยคือ 600 ขวดต่อครั้ง แล้วก็ใช้เหรียญ axs อีก 1 เหรียญ รวมกันนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติ Axie เนี่ย breed ไปแล้ว อันนี้เราต้องการ breed ครั้งที่2เนี่ย ก็จะต้องใช้เหรียญมากขึ้นนะครับ เป็น 900 เป็น 1,500 เป็น 2,400 ตามไปนะครับ ดังนั้นเพื่อความคุ้มค่าในการ breed ที่สุดนะครับ เราก็จะมาเลือกจำนวนการ breed เนี่ย คือให้เป็น Axie ที่ยังซิงๆอยู่เลยนะครับ ยังไม่เคยผ่านการ breed มาเลย เนาะ แล้วก็เพื่อนๆจะสามารถเห็นได้ข้างหลังเนี่ยนะครับว่า Axie เนี่ยมี เดี๋ยวผมจะดูเอาตัวอย่างให้ดูก่อนละกันว่า Axie ที่เป็น Pure 6 เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะยอดฮิตกันเนาะมาดูเป็นตัว plant ละกัน เราจะเอาอะไรบ้างอย่างตัวเนี้ยเราก็จะเห็นว่าโดยเริ่มต้นเนี่ยของเราจะมีเป็นส่วนที่เป็นตัว Silent ตัว Cactus Biden แล้วก็แครอทนะครับ แล้วก็ปาก กับ ตาเนี่ย เอ้ย หูกับตาเนี่ยนะครับ เป็น plant เหมือนกัน แต่ว่าในยีนขั้น R1 กับ R2 เนี่ย คือจะไม่ได้เป็น ตัว plant ล้วน ดังนั้นเวลาที่เราทำการ breed เนี่ย มันจะมีโอกาสที่ตัวลูกออกมาเนี่ย จะมีส่วนผสมของตัวที่เป็นตัวยีนย่อย ขั้น R1 กับ R2 นี้ด้วยนะครับ นั้นถ้าเกิดเราเลือกเนี่ย เราก็ควรจะเลือกเป็นตัว breed ที่ค่อนข้าง pure นิดนึงเนาะ เราก็จะดูได้ว่าอย่างเช่นสมมุติเราจะ breed เป็น pumpkin serious เอาอะไรดีฮะ แครอท แล้วก็ ตัวยอดฮิตเลยละกัน แล้วเราก็ต้องการดูตัวที่เพียวที่สุดนะครับ เท่าที่ทำได้นะครับ ก็จะเลื่อนๆไปนิดนึง ไม่ต้องกลัวว่าการไปเปิดไปหน้า2 หน้า3 นี่มันจะทำให้ ของตัวมันแพงตัวมันไม่คุ้มหรือเปล่านะครับ เราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันนะครับ ก็จะเป็นตัว Axie ตัวนี้ ก็ถ้าเราดูที่ตัวยีนโครงสร้างยีนเขาเนี่ยจะเป็นตัว plant เนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะครับ จะมีกุกูเท่านั้นอยู่ใบเดียว แล้วก็ อันนี้คือ1ตัวแล้วนะครับ ถ้าผมจะเอาตัวนี้เนาะ โอเค งั้นผมจะทดลองเป็นตัวนี้แล้วกันครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้ ก็จะเห็นว่าตัวยีนด้อยเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัว หูกับตาเป็นหลักนะครับ กับตัวอันนี้ก็จะเป็นตัวในยีนขั้นที่3ขั้นสุดท้ายตรงนี้แหละ โอกาสที่มันจะส่งต่อมาก็จะน้อยนิดนึง ก็ถ้าสมมุติผมจะเลือกเป็น2ตัวนี้ในการ breed นะครับ ก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำการจำลองการ breed ก่อนเนาะ เพราะเราจะได้เห็นภาพชัดเจนเนาะว่าโอกาสของตัวลูกที่ออกมาจะเป็นยังไง ก็ให้เข้าไปที่ตัวเว็บ Axie Zone Breeding Simulator นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เราก็ทำการ Copy ตัว ID ของตัว Axie ของตัวพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ มาแปะลงไปเลยนะครับ โอเค มันก็จะดึงการข้อมูลหน้าตาของตัวพ่อกับตัวแม่เรามานะครับ แล้วก็กดจำลองการ breed เดี๋ยวก่อนที่เรากดจำลองการ breed เราสามารถดูได้นะครับว่า โอกาส probability ในการที่ลูกออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย มันก็จะขึ้นมาให้ดูข้างล่างด้วยเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดเป็นแครอท 93.75% เป็น pumpkin 96.85 เป็นแคคตัส 87.5 ซีเรียสเนี่ย 100% เลย แล้วก็หูกับตาเนี่ยก็จะย่อยไป แต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะยังเป็นตัว plant อยู่ ดังนั้นจะทำให้เราได้ plant ที่ค่อนข้าง pure นะครับ แล้วสามารถเอาไป breed ต่อได้ หรือสามารถหรือได้ plant ตัวที่เอาไปเล่นต่อได้ง่ายนะครับ ก็คือค่อนข้างถึกนั่นเอง เราก็จะมาจำลองการ breed นะครับ เราสามารถกด breed กี่ครั้งเลยก็ได้นะครับ เราก็จะออกมาให้ดูเนี่ยว่าโอเค ตัว plant ถ้าสมมติเรา breed มา 5 ครั้งเนี่ย ก็จะเป็น plant pure ไปแล้วสัก 4 ครั้ง ก็จะมียีนตัวคุกกูเนี่ยโผล่มาครั้งหนึ่ง ดังนั้นเราสามารถลองต่อได้ เราจะลองกดเป็นร้อยร้อยครั้งเลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เรา อ่ะก็โอเค มา breed ครบ 10 ครั้งแล้วเนี่ย ก็จะเจอว่าจะมียีนด้อยออกมานี่อย่างตัวนี้ก็จะไม่ pure มา1อีก2มีอยู่ 2 ตัวนะครับ อันนึงเป็นบัวมาอีกอันนึงเป็นกุ๊กกูเนาะ ก็อาจจะลองกดจะเพื่อนๆอาจจะลองกดมากกว่านี้ก็ได้ หรือว่าจะ 10 ครั้งหรืออะไรเงี้ยเราก็สามารถดูได้แล้วว่าอย่างน้อยเนี่ย ที่ลูกที่ออกมาเนี่ยโอเค ผลออกมาค่อนข้างยอมรับได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ทำถ้าอย่างนี้เพื่อนๆโอเค เพื่อนก็ทำการซื้อตัวแล้วก็ไป breed กัน เดี๋ยวเราจะไปที่หน้า breed กันนะครับพอดีผมมีซื้อตัวเอาไว้อยู่แล้วพอดีซื้อเอาไว้6มีตัวเดิมอยู่ 3 ตัว แล้วก็ซื้อไว้ 6 อีก 6 ตัว เพราะว่าจะเอาตัวพวกนี้ไปให้ทาง สกอล่าเล่นนะครับ ก็จะมีอย่างที่ผมดูอันนี้ผมจะเอาค่อนข้างผสมนิดนึงเนาะอาจจะไม่ได้ pure มาก เพราะว่าอยากได้ตัว plant ที่เป็นสายของ Leaf Bug ด้วยสายหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นสาย pure ด้วยอีกอันหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการผสม plant กันดูอ่ะ นี่วิธีการผสมง่ายๆนะครับ ก็เราก็เข้าไปที่ตัว ใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็กด breed นะครับ โดยที่การ breed เนี่ยมันก็จะมาบอกให้เราเลือกตัว Axie อีกตัวหนึ่งว่าเราจะเลือกอะไร เราจะผสมข้ามสายก็ได้นะครับ ตามแต่เพื่อนๆต้องการ ก็อ่ะแต่ตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นแล้วว่าเราจะต้องใช้ขวด slp 600 ขวดนะครับ แล้วก็ใช้ AXS 1 เหรียญนะครับอาจจะทดลองดูเดี๋ยวผมจะลองกดให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติเราเอาตัวอย่างเงี้ยเป็นตัวเดิมของผมเนี่ย มีมันถูก breed ไปแล้ว 4 ครั้ง ถ้าเรามากด breed ดู มันก็จะต้องใช้ขวดจำนวนมากขึ้นนะครับ เป็น 2,250 ขวด ถูกไหมมันก็จะไม่ค่อยคุ้ม ก็คือมันจะเป็นวิธีการคำนวณง่ายๆนะครับ ก็คือตัวเนี้ยAxie ที่ยังซิงเลยเนี่ย มันจะใช้ต่อตัวเนี่ยคือ 300 บวกกับ Axie ที่ breed ไปแล้ว 4 ครั้งเนี่ย คือมันจะตก1,900หาร3,900หาร 2 ก็คือ 1,950 เป็น 1,950 บวก 300 นะครับ มันก็เลยจะออกมาเป็น 2,250 ขวด slp อันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องไปคำนวณดูจุดคุ้มทุนกันนิดนึงนะครับ ว่าใช้ขวด slp เท่านี้ แล้วก็ราคาเหรียญ axs เท่านี้ ถ้าเกิดเรา breed ตัวออกมาเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ตัวราคาดีเนี่ยมากน้อยแค่ไหน หรือเราจะได้ตัวราคา floor นะครับ ก็อาจจะดูว่าเรา breed ออกมาแล้วจะคุ้มค่าการลงทุนหรือไม่นะครับ แล้วก็ง่ายๆนะครับ จากนั้นเราก็ทำการกด breed ไปเลย เราจะขึ้นให้เรากดอนุมัติตัว Ronin นิดหนึ่งนะครับ จะบอกว่าโอเคเราต้องใช้เหรียญ1 axs แล้วก็600 slp นะครับ มูลค่าเป็นเงินเท่านี้ก็กด breed ไปเลยนะครับ ที่ของผมนะครับ ใช้ ID Tracer ก็อันนี้อยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีตัว Tracer เนี่ย ให้ใช้ Tracer ซะนะ ให้ใครที่ยังไม่ได้ใช้ Tracer นะครับ อยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้ทำการซื้อ Tracer มาใช้ซะ เพราะว่าตัว Axie เนี่ยถูกแฮ็กบ่อยมาก ถ้าเกิดเราตามดูในกลุ่มเฟซเนาะ ก็จะโดนแฮ็กแบบ เสียดายเงินนะเอาจริงๆ ตัวหนึ่งต้องกี่พันกี่หมื่น ถูกไหม เราลงไปหลายหมื่น เราก็อยากให้มันอยู่กับเราได้นานที่สุด เอาไปเล่น สร้างรายได้คืนทุนกลับมาได้ดีที่สุดเนาะ ไม่อยากให้เงินมัน เสียไป ของมันหายไปอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปพลาดตอนไหนไหม ก็เดี๋ยวเราจะต้องรอกันสักพักหนึ่งนะครับ จนกว่า Axie เนี่ยมันจะทำการ breed เสร็จเนาะ ตอนนี้ก็ขึ้นจุดๆๆอยู่ตรงนี้ โอเค กด เราก็มาดูนะครับ เราได้ทำการ breed plant 1 กับ plant 2 ไปแล้วด้วย 600 small love potion นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ พอผ่านเวลาไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่าเราจะได้ตัวลูกของ Axie ออกมานะครับ เป็นไข่น้อยนะครับ ก็ในระยะเวลาการรอเนี่ย คือมันจะใช้เวลานะครับ ประมาณ 5 วันเนาะ เราก็จะเห็นว่าวันนี้วันที่ 28 กันยายนนะครับ เวลาบ่าย 2 เราจะสามารถทำการมอฟให้เป็นผู้ใหญ่ได้เนี่ย ก็คือวันที่ 3 ตุลาคมเวลาบ่าย 2 นะครับ โดยที่ก็จะเป็นตัวพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ 2 ตัวนี้นะครับ อันนั้นตอนเรา breed ครั้งแรกนะครับ มันจะใช้เหรียญอยู่ประมาณใช้ขวด slp อยู่ประมาณ 600 เนาะ ถ้าเกิดตรงเนี้ยเราจะมา breed ครั้งที่ 2 นะครับ ก็มาดูกันนะครับ มา breed ครั้งหนึ่ง จะเห็นแล้วว่ามันจะขึ้นเป็น 900 ขวด slp นะครับ ก็แปลว่าในการ breed แต่ละครั้งนะต้นทุนก็จะต้องสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเพื่อนๆที่ breed กันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ไปคำนวณความคุ้มค่าในการลงทุนของเพื่อนๆด้วยว่า breed ออกมาแล้ว ต้นทุนในการความเป็นไปได้นะครับ ในการขายเนี่ยของเราเนี่ยมูลค่าจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยถ้าเกิดสมมุติเราทำการ breed ออกมาแล้ว โอเค จะไม่ใช่ตัว Axie Pure แต่เป็น แค่อย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็มีตาที่เป็นบัคตา มี เขาที่เป็นนกโผล่ออกมาเนี่ยมูลค่าตัว Axie อ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ มันก็น่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยราคามันก็จะต่ำกว่าตัว Axie ที่เป็นตัว pure เนาะดังนั้นเพื่อนๆทุกคนก็ต้องระวังกันให้ดีนะครับ ว่า breed ออกมาแล้วเนี่ย จะคุ้มค่าการลงทุนหรือเปล่า เนาะวันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูขั้นตอนการ breed ตัว Axie นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะสามารถ นำไปปรับใช้นะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ซื้อมา 3 ตัวเองนะครับ จะเห็นว่าเป็นตัวที่มันมี breed แล้วเนาะผมก็ซื้อมาลองเล่นขำๆนะครับ อยู่ประมาณ เกือบเกือบเดือนหนึ่งแล้ว แต่ทีนี้ไปไปมามา Axie งอกได้ไง <laughs> ไม่รู้เต็มไปหมดเลยตอนนี้นะเอาเข้าไป ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะครับ แต่ว่าทุกการลงทุนก็มีความเสี่ยงเช่นกันครับ แล้วก็อ๋อเดี๋ยวจะขอเสริมนิดนึงนะครับ ในส่วนของการ breed เนี่ย คือ Axie เนี่ย คือถ้าเป็นตัวพ่อกับแม่เนี่ยนะครับ แล้วเราทำการ breed ลูกออกมา 2 ตัวเนี่ย คือลูก 2 ตัวเนี้ย จะไม่สามารถทำการผสม breed ลูกออกมาได้นะครับ จะต้องทำการ breed กับตัวที่ไม่ใช่ญาติใกล้ชิดกันเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยในการสร้าง Infinity Loop เนี่ยก็คือผมไปหาข้อมูลจากของทางฝรั่งมาเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติเราเริ่มต้นด้วย Axie เนี่ย3ตัวนะครับ เราจะสามารถทำ loop การ breed ออกมาได้โดยที่ไม่จำกัดเลยนะครับตราบใดที่ตัวยีนของ Axie เนี่ยยังดีอยู่ ก็คือตัวยีนไอตัว Gen 1เนี่ยนะครับ ตัวพ่อกับแม่เนี่ย breed ลูกออกมา 2 ตัว นะและทีเนี้ยเราก็จะเอาตัว Gen 1เนี่ยตัวที่3เนี่ยนะครับมา breed กับตัวลูกตัวที่2เป็นคู่แบบนี้ กับตัวนี้ถูกไหม breed ออกมาได้อีก 2 ตัวก็จะเป็น 2 ตัวนี้ แล้วก็เอาตัวแรกที่เรา breed จากพ่อแม่ของ Gen 1เนี่ยมาทำการ breed กับตัวลูก ของตัว Gen 3 ออกมาได้เป็น Gen 4แล้วก็เอาตัวรองตัวที่ 2 ของ Gen 3เนี่ยมา breed กับตัวลูก Gen 2 เอ้ย Gen 4เนี่ย ออกมาได้เป็น Gen 5 ก็จะสลับแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะกลายเป็น Infinity Loop ก็คือตราบใดที่ตัวยีนของ Axie เนี่ยยังมีความ เพียวหรือความดีมากพอนะครับเอ้ยจะใช้คำว่าความดี <laughs> ยังโอเคนะครับ ที่เราจะทำการ breed ต่อแล้วคุ้มเนี่ย เราก็จะสามารถทำ Infinity Loop นี้ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel เอาไว้นะครับ ก็จะมีข้อมูลคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับเกม NFT ต่างๆนะครับ รวมทั้งอาจจะเป็นตัวคริปโตหรืออื่นๆอีกมากมายเนี่ย ตามมาเรื่อยๆนะครับ โดยในช่วงนี้ผมก็จะเอาตัวเกมที่ผมสนใจเนี่ยนะครับ มาพูด แล้วก็มาอธิบายขั้นตอนการทำต่างๆ ทริคหรือประสบการณ์ที่ผมเจอเนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนๆเพื่อนๆฟังกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ